Baby, I want.
Hello welcome back to my channel ค่ะ เย้ <laughs> คอนเทนต์วันนี้นะคะ คือจะบอกบีมตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นอะไรที่บีมชอบนะคะแล้วก็อยากมาพูดถึงอยู่แล้ว หลายๆคน request มานะคะ ว่าอยากให้บีมมาเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมที่บีมชอบที่สุดนะคะ วันนี้บีมก็เลยเลือกมา 5 ใบด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้บีมจะมาพูดถึงแต่ละใบนะคะ ว่าทำไมบีมถึงชอบ แล้วก็ตามที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างใบแรกนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแล้วก็บีมรู้สึกว่าแบบบีมชอบมากๆ รู้สึกมันคลาสสิกมากๆเลยก็คือใบนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็น Chanel Classic ไซส์9นะคะ หลายๆ ครั้งที่บีมถือลง IG นะคะ ใบนี้หลายๆ คนจะชอบทักมาถามว่ามันคือไซส์อะไรนะคะ เพราะว่ามันแอบดูก้ำกึ่งใช่ปะอันนี้คือเป็นไซส์9นะคะ ก็คือจริงๆ แล้วที่ฮิตๆมันจะมีไซส์8ที่เป็นเหมือนเล็กกว่านี้หน่อย แล้วก็เป็น cross body ได้นะคะ กับอีกไซส์หนึ่งก็คือเป็นไซส์10นะคะ ที่มันฮิตมาตลอดกาลนั่นแหละไซส์10แต่ว่าตอนนั้นอะบีมไปดูที่ช็อปแล้วบีมไปลองนะคะบีมรู้สึกว่าไซส์10อะมันแอบใหญ่ไปสำหรับตัวบีมคือบีมอะสูง 161เป็นคนเหมือนแบบว่าเป็นสาวไซส์มินิอะเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าบีมถือ10อะคือมันจะเด่นกว่าตัวไปมากแล้วยิ่งเวลา cross body อะคือเด่นกว่าทุกอย่างบีมรู้สึกมันเด่นเกินไปบีมก็เลยลองไซส์9นะคะบีมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเหมาะกับบีมมากๆคือพอได้ลองไซส์นี้ปุ๊บก็เลยตัดสินใจเลยว่าจะซื้อใบนี้เนี่ยแหละใบนี้นะคะเป็นอะไหล่เงินแล้วก็เป็นหนังคาเวียร์นะคะ ก็คือเป็นใบคลาสสิกใบนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจกับบีมมากๆ เพราะว่าเป็นใบแรกที่บีมซื้อเองที่แบบราคาสูงขนาดนี้นะคะ อันเนี้ยบีมซื้อมาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ก็คือบีมซื้อมาในราคาประมาณ 200,000 นะคะ ซึ่งตอนนี้ราคามันขึ้นไปแบบประมาณ 300,000 แล้วป่ะคือจริงๆแล้วบีมตัดสินใจอยากซื้อมานานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ราคามันแสนกว่าบาทแต่ว่าไม่ได้ซื้อสักที แล้วก็ได้มาซื้อตอนที่มัน 200,000 แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคหน่อยเพราะว่าราคามันก็แบบขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็ แล้วแต่คนจะมองอ่ะมันอาจจะเป็นการลงทุนก็ได้แต่ยังไงเราก็คงไม่ขาย คือจริงๆที่บีมชอบใบนี้นะคะ เพราะว่ามันสะพายได้2แบบ ก็คือจะเป็นสะพายข้างหรือ cross body หรือว่าเราจะดึงสายมาแบบนี้ ก็ได้นะคะ แล้วก็สะพายแบบนี้ก็คือได้หลายลุคมากๆเลย จะได้เป็นแนวเท่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสายหวานก็ได้นะคะ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เป็นช่องเล็กๆธรรมดาเลย แต่ว่าข้างในนะคะจะเห็นได้ว่าบีมอ่ะใช้ ที่จัดระเบียบกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนี่ทุกคนคือจะบอกว่าอยากมาป้ายยา item นี้แบบสุดๆเลยเพราะว่ามันช่วยชีวิตกระเป๋าบีมทุกใบเอาไว้นะคะ ให้ดูว่าข้างในจริงๆแล้วมันเป็นน้อยบีมก็ไม่กล้าแหวกเยอะคือข้างในจริงๆอ่ะมันจะมี1ช่องใช่ไหมแล้วก็มีแบบช่องเล็กๆอ่ะ2ช่องอยู่ข้างในที่แบบเป็นเหมือนใส่บัตรใส่เงินอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จัดระเบียบกระเป๋าอันนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่า bag organizer นะคะ อันนี้จากแบรนด์ sorganize นะคะ ทุกคนคือเนี่ยอันนี้นะคะจะเป็นของ cutting แบบ customize สำหรับ Chanel Classic ไซส์9โดยเฉพาะนะคะ ก็คือจะเห็นว่าไซส์เนี่ยจะมาพอดีกับน้องกระเป๋าเลยนะคะ ที่สำคัญคือเขาจะช่วยดันทรงด้วยอ่ะเหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่อ่ะจะเห็นว่าข้างๆเนี่ยมันจะยุ่ยๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่เข้าไปอ่ะคือมันจะทำให้กระเป๋าอ่ะเป็นทรงตลอดเวลามันก็จะเหมือนแบบว่าดันทรงขึ้นมาหน่อยนะคะ มันก็จะไม่ยู่มากแล้วทำให้กระเป๋าเนี่ยตั้งตรงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือจะไม่เห็นชัดเดี๋ยวบิมจะเอาใบอื่นที่เห็นชัดมาให้ดูเพราะว่า Chanel Classic ใบนี้นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นทรงอยู่แล้ว แต่ที่บิมชอบสำหรับที่จัดระเบียบกระเป๋าอันเนี้ยคือเขาน้ำหนักเบามากๆ ไม่ทำให้กระเป๋าเราอะหนักขึ้น คือปกติแล้วทุกคนน่าจะรู้ว่ากระเป๋าแต่ละใบนะคะ มันมีน้ำหนักอยู่แล้ว แล้วเวลาเราสะพายมากๆอะคือมันจะเมื่อยแล้วบิมอะเป็นคนที่ชอบพกของเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยเลยรู้สึกว่าตอบโจทย์มากเพราะมันน้ำหนักเบาจริงๆ แล้วก็ดูดิมันบางแค่นี้เองไม่กินที่กระเป๋านะคะ แถมที่บิมชอบอีกอย่างหนึ่งอะคือข้างในนะคะ เราสามารถสมมติอ่ะอันเนี้ยมันคือช่องใหญ่ช่องหนึ่งใช่ปะเขายังมีช่องย่อยข้างในแทรกให้ด้วยสำหรับใส่แบบพวกของจุกจิกนะคะ เวลาจะใส่บัตรใส่เงินใส่ลิปใส่อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หาไม่ยากนะคะ จริงๆเขามีหลายสีให้เลือกมากๆ ทุกคนสามารถแบบเลือกสีที่มันเข้ากับกระเป๋าของตัวเองได้เลยนะคะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่ใบต่อไปกันดีกว่าไหนดี อันนี้ละกัน อันเนี้ยเป็นอีกใบหนึ่งที่บีมชอบมากๆ แล้วบีมก็เพิ่งตำมาประมาณปีที่แล้วนะคะ จริงๆได้มาตั้งแต่ที่มันออกมาแรกๆเลยตอนที่โรเซ่ถือนะคะ แต่ตอนเนี้ยสภาพน้องคือแบบเยินมากแล้วดูสายดิมันไม่เป็นทรงแล้วเพราะบีมใช้น้องหนักมากนะคะแล้วก็เก็บกระเป๋าแล้วเหมือนแบบว่ามันมีอะไรมาทับแล้วบีมไม่เห็นนะพอมาเห็นอีกทีมันก็แบบเป็นอย่างนี้แล้วอะแต่อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นหนังที่มันเป็นหนังจระเข้นะคะ แบบจะเป็นแบบว่าลายๆแบบเนี้ยคือมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น plain นะคะ อันนั้นน่าจะประมาณราคา 50,000 กว่าบาท แต่ใบนี้บีมได้มาประมาณ 60,000 กว่าบาทนะคะ ล่าสุดที่บีมไปเช็คมาก็คือราคาเขาขึ้นมาอีกนิดนึงตั้งถ้าเทียบกับตอนที่บีมซื้อนะคะ ที่บีมตัดสินใจซื้อหนังแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นรอยแล้วมันไม่เป็นรอยจริงๆคือตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ตามใบนี้มานะคะ คืออีกใบหนึ่งอะที่มันเป็นหนัง plain ๆอะไม่มีลายแบบนี้นะคะ แค่เอาเล็บข่วนอะมันก็เป็นรอยเล็บแล้ว แล้วส่วนตัวบีมเป็นคนที่ใช้ของไม่ค่อยระวังนะคะ คือบีมใช้แบบสมบุกสมบันมากซื้อมาก็ใช้ แล้วบีมก็สะพายแล้วก็แบบทิ้งๆขว้างๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากกว่าสำหรับใครที่เป็นคนที่ไม่ได้ระมัดระวังอะไรขนาดนั้นนะคะบีมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่นนี้ที่เป็นหนังแบบนี้นะคะคือมันแบบมันไม่เป็นรอยเลยทุกคนบีมใช้บ่อยมากๆจริงๆอันเนี้ยก็คือใช้ง่ายหยิบของง่ายนะคะแต่ว่าข้อเสียคือเขาอะเป็นตัวเปิดแบบนี้เดี๋ยวบีมเปิดให้ดู อันเนี้ยแล้วก็เปิดขึ้นมาก็คือไม่มีซิปนะคะข้างในจะเป็นช่องเดี่ยวๆแล้วก็มีช่องซิปข้างในเล็กๆนิดหน่อยนะคะแต่ว่าคือเขาจะไม่มีซิปนึกออกปะคนที่ชอบกระเป๋าที่มีซิปนะคะก็อาจจะไม่ถูกใจใบนี้แต่ส่วนตัวบีมอะคือไม่ค่อยชอบปิดซิปกระเป๋าอยู่แล้วอันนั้นมันก็อาจจะอันตรายนะแต่ว่าเหมือนเวลาเราใช้ชีวิตอะทุกคนคือเวลาบีมโยนของบีมก็โยนเข้าไปเวลาบีมหยิบบีมก็หยิบเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือต้องระมัดระวังตัวเองนะคะแล้วก็ข้างในเดี๋ยวบีมจะ insert รูปสภาพกระเป๋าใบนี้ข้างในให้ดูนะคะคือมันแย่มากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้บีมไม่ได้ใส่ที่จัดระเบียบกระเป๋าอันนี้นะคะอันนี้ก็ของแบรนด์ sorganize เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอันนี้เป็นที่จัดระเบียบกระเป๋านะคะเนี่ยในกล้องอะไม่รู้จะเห็นปะคือมันเลอะแบบมันเลอะทุกสิ่งอย่างแล้วก็เลอะน้ำมันเลอะลิปเลอะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวบีม insert รูปให้ดูชัดๆอีกทีนะคะแต่คือบีมเสียดายมากๆบีมว่าบีมต้องเอาน้องเขาไปสปานะคะคือต้องเสียตังค์เพิ่มอีกเพื่อที่จะรักษามัน บีมก็เลยหลังๆนะคะก็เลยมาใส่อันนี้แล้วอันนี้นะคะก็คือเป็นที่จัดระเบียบกระเป๋าเหมือนกันเหมือนชาแนลเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นคนละสีกันนะคะทุกคนจะเห็นความบางของมันอันนี้จะเป็นผ้าความบาง 1.2 mm นะคะซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาใช้วัสดุที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็ผลิตในประเทศไทยแต่คืองาน cutting เขาทุกอย่างอ่ะมันเนียบมากๆทุกคนคือมันพอดีกับกระเป๋าเราเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะคือมันมีช่องข้างในเหมือนกันอันเนี้ยก็คือสะดวกมากๆสำหรับการใช้งานนะคะใครที่ชอบใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็รักษาของไม่ค่อยดีหรือว่าอยากรักษาให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆในสภาพที่ดีนะคะบีมแนะนำเลยคือบีมจะบอกว่ามันสำคัญมากๆจริงๆคือบีมรู้สึกผิดมากๆที่ก่อนหน้านี้บีมไม่ได้ใช้นะคะมันก็เลยแบบเลอะไปแล้วแล้วทีนี้มันก็แบบแก้ยากอะทุกคนคือกันไว้ดีกว่าแก้นะคะเนี่ยเหมือนอย่างกระเป๋าใบนี้อย่างที่บีมบอกพอมันไม่มีซิปใช่ปะตอนนั้นบีมจำได้เลยบีมไปกินปิ้งย่างเกาหลีแล้วบีมกินไปเรื่อยๆอยู่ดีหมูมันกระเด็นเข้ามาในกระเป๋าบีมอะแล้วมันก็เลอะน้ำมันมันก็เลยเป็นคราบแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีไอ้ที่จัดระเบียบกระเป๋าเนี่ยที่จะช่วยกันไม่ให้น้องเลอะนะคะเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้ทุกคน คือใครที่เพิ่งซื้อกระเป๋ามาใหม่นะคะหรือว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยากจะรักษาเนี่ยบีมแนะนำเลยคือจะบอกว่ามันสำคัญจริงๆเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยอยากมาป้ายยาทุกคนนะคะรู้สึกว่าสำคัญจริงๆแล้วก็จะบอกว่าอย่างพอเราใส่พวกที่ดันทรงข้างในนะคะแบบที่จัดกระเป๋าเนี่ยตัวนี้นะคะจะสามารถดันทรงให้กระเป๋าเราเนี่ยเป็นทรงมากขึ้นได้ด้วยนะคะคือจริงๆตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใส่น้องเขาจะมีความแบบแบนๆรีบๆแต่ว่าอันเนี้ยพอใส่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มันแบบว่าเป็นทรงมากขึ้นนะคะเวลาตั้งเนี่ยน้องเขาก็จะแบบไม่บูบี้ประมาณนี้ สำหรับใบนี้นะคะแล้วก็ใบต่อไปเป็นอันนี้ละกัน อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่บีมใช้บ่อยเหมือนกัน แล้วสภาพน้องก็คือเยินแบบเละตุ้มเป๊ะมากๆนะคะ <laughs> ดูเป็นคนไม่รักษาของเลยแต่จริงๆบีมว่าบีมเก็บดีนะอันนี้นะคะก็คือเป็น Dior Vintage นะคะ อันนี้คือเป็นใบโปรดของบีมอีกใบหนึ่งเลย เพราะว่ามันใช้ง่ายมากถึงน้องจะเล็กนะคะ แล้วก็ใส่อะไรไม่ค่อยได้ คือใส่โทรศัพท์ iPhone 13 Pro Max อะใส่ได้นะ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าใส่อะก็คือใส่ได้ลิปแล้วก็แป้งแค่นั้นอะเต็มแล้ว ปกติบีมจะไม่ใส่โทรศัพท์บีมเข้าไปนะคะ ก็คือจะมีพวกกระเป๋าตังค์ลิปแป้งกุญแจรถแค่เนี้ยก็คือเต็มแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะเป็นทรงแบบเนี่ยทุกคนวินเทจบีมจำได้ว่าบีมได้มาจากร้านพรีใน IG นะคะ ตอนนั้นบีมได้มาประมาณ10,000 กว่าบาทไม่ถึง 20,000 แต่ก็ใช้คุ้มอยู่นะ ถึงจะคือตอนที่ได้มาสภาพมันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นอยู่แล้ว เพราะมันเป็นของวินเทจเนาะ แต่ว่าพอเอามาใช้จริงๆอ่ะบิมก็ทำเลอะนู่นเลอะนี่นิดหน่อยนะคะ เวลาแบบว่าไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยบิมก็พกใบนี้เลยเพราะรู้สึกว่ามันดูแลง่ายนะคะ อ๋อ แต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นผ้านะทุกคน แต่ว่าตรงสายอาจจะเป็นหนัง คือพอกระเป๋าที่มันเป็นผ้าเนี่ยเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะก็จะแบบสะสมแล้วแบบสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำความสะอาดยากนิดนึง อาจจะต้องเอาไปสปาบ่อยหน่อยนะคะสำหรับใบนี้ เป็นแบบเดี๋ยวจะไปให้ดูเป็นแนวแบบวินเทจวินเทจอะถ้าใส่กับเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เก๋ไปอีกแบบนึงเดี๋ยวบิมจะแปะ ref แบบคนที่ถือใบนี้ไว้ให้นะคะ คือถ้าเกิดว่าอยากตำกระเป๋าเล็กๆที่เป็นวินเทจอะบีมก็แนะนำใบนี้เลย คือคิดไม่ผิดเลยที่ซื้อน้องมานะคะ โอเคต่อไปนะคะ เป็นอีกใบหนึ่งเอาเป็น ใบนี้ละกันนี่ อันนี้นะคะก็คือเป็นวินเทจเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเป้จากหลุยส์นะคะ ให้ดู <laughs> ก็บอกบีมทุกใบอะทำไมสภาพมันเป็นแบบนี้ อ๋อแต่จะบอกว่าอันนี้นะคะ ใบนี้ก็คือเป็นของมามีคือบีมได้ส่งทอดมรดกต่อมานะคะ ไม่ได้ซื้อเองนะ อันนี้คือน่าจะอายุประมาณ 20 ปีบวกๆแล้วอะสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ แต่บีมรู้สึกว่ามันยังน่ารักอยู่ แล้วพอกลับมาใช้ยุคนี้ยุคที่คนเริ่มเอากระเป๋าวินเทจกลับมาใช้อะมันก็ยังดูใช้ได้เรื่อยๆ แล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะ จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทรงน้องเขา แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีซิปข้างหน้าที่แบบสามารถใส่เหรียญใส่ลิปใส่อะไรได้นะคะ ของจุกจิกข้างในส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือมันน่ารักมากแล้วก็สายสามารถปรับได้นะคะ เราสามารถสะพายแบบข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ ส่วนราคาคือบิมไม่รู้เลยเพราะว่าอย่างที่บิมบอกคือมันเป็นของมามีนะคะบิมก็ไม่ได้ซื้อเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้ร้านพรีเขาพรีกันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ยังหาซื้อได้อยู่ไหมนะคะ ข้างในนะคะเป็นอย่างนี้อ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นที่จัดระเบียบกระเป๋าเหมือนกัน ซึ่งพอบีมถอดออกมาทุกคนคือทรงมันย้วยแบบดูดิ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ คืออันเนี้ยใบเนี้ยคือถ้าใช้แบบไม่มีอันเนี้ยคือบอกเลยว่าไม่ได้บีมต้องใส่อันนี้ตลอดเลยนะคะ มันเป็นที่ดันทรง ซึ่งขอมาพูดถึงอันนี้กันก่อนนะคะ คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะอันนี้คือมันจะหนากว่าของ Chanel Classic แล้วก็ YSL ใบนี้นะคะซึ่งผ้าเขาเนี่ยจะหนา 2 มิลลิเมตรนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นแต่ว่าน้ำหนักยังเบาอยู่ แล้วก็วัสดุพรีเมียมจริงๆ เนี่ยให้ดูdetail เขาใกล้ๆนะคะ ความ cutting ใดๆ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกผ้าที่มันหนา 2 มิลลิเมตรเนี่ย คือเขาจะสามารถช่วยดันทรงได้ดีมากๆ เพราะว่าจะมีความหนากว่า สำหรับแบบพวกกระเป๋าที่ไม่ค่อยเป็นทรงนะคะ หรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ ๆ ที่เราต้องการให้น้องเขาแบบอยู่ทรงตลอดเวลา คือมันจะทำให้เราเก็บรักษากระเป๋าได้ง่ายขึ้น คือไม่ต้องแบบว่าหาอะไรมายัด หรือไม่ต้องเอาหนังสือพิมพ์ไปยัดกระเป๋านะคะ น้องเขาก็สามารถอยู่ได้ด้วยเจ้าตัวดันทรงตัวนี้นะคะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะทางร้านอ่ะเขามีประมาณ 200 กว่าแบบเลยนะสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมหลาย ๆ แบรนด์นะคะเขาก็จะมีทั้งแบบ Chanel Celine Prada แบบ YSL Dior อะไรแบบเนี้ยคือ Hermes คือเยอะมากๆนะคะ ใครที่มีกระเป๋าอะไรเนี่ยสามารถทักไปถามทางร้านได้ก่อนเลย แต่ว่าอันเนี้ยของบีมอะคือเป็น customize นะคะ ก็คือเขาต้องตัดกระเป๋าไซส์นี้เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าอย่างที่บอกคือกระเป๋าใบเนี้ยมันเป็นวินเทจแล้วก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบคนฮิตใช้กันนะคะ ทางร้านก็เลยยังไม่ได้มีแต่เขาสามารถทำ customize ตามไซส์กระเป๋าได้ด้วย ซึ่งเก๋มากๆบีมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคือมันไม่ต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้นะสำหรับใครที่อยากเอาไปใส่กระเป๋า tote bag หรือว่ากระเป๋าที่ไม่ใช่แบรนด์เนมกระเป๋าอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เขาเป็นทรงนะคะ ก็คือสามารถสั่งตัดได้หมดเลยทุกคนมันสะดวกสบายมากๆ แล้วทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นจริงๆ คือมันหาของง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างใบเนี้ยคือข้างในอ่ะมันไม่มีแบบกระเป๋าช่องเล็กเลยนะบิมก็เลยสั่งเป็นที่เก็บกระเป๋าแบบที่มีช่องเล็กข้างในนะคะบิมไว้ใส่แบบพวกของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นชะนีแบบพกของเยอะนึกออกปะมันก็จะได้หาของง่ายขึ้นใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ใบต่อไป อ๋ออันนี้เป็นใบสุดท้ายแล้ว ใบต่อไปนะคะ ที่บิมอยากมาพูดถึงก็คือทาดานอันนี้นะคะเป็น Celine Belt Bag นะคะ เป็นกระเป๋าคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งที่เมื่อก่อนอ่ะฮิตมากๆเลยคือมันฮิตมากๆในเมื่อก่อนนะคะบิมก็เลยซื้อมาตอนที่มันแบบฮิตๆนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือน Celine เขาออกแบบรุ่นใหม่แบบใหม่ลายใหม่มาแล้วแบบรุ่นนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้แต่บิมก็รู้สึกว่ามันยังคลาสสิกอยู่มันยังถือได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้ากับชุดง่าย ข้างในของกระเป๋า Celine Belt Bag ตัวเนี้ยคนที่ใช้อาจจะรู้เลยว่ามันลำบากมากจริงๆ เพราะว่ามันมีแค่ช่องเดียวแบบงงๆเดี๋ยวบิมเอาอันนี้ออกมาให้ดูก่อน มันมีแค่ช่องเดียวแล้วผ้าข้างในอ่ะเป็นผ้ากำมะหยี่ที่พร้อมจะเลอะทุกเมื่อนะคะ อันเนี้ย คือไม่มีช่องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีซิปด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาที่จัดระเบียบกระเป๋าออกเนี่ยมันก็จะแอบย้วยๆนิดนึงนะคะแล้วก็บิมเห็นบางคนที่เขาไม่ได้ใส่อะไรข้างในอ่ะแล้วเขาเก็บอ่ะคือพอเอาออกมาใช้กระเป๋ามันจะแบนอย่างนี้เลยแต่ว่าอันนี้คือของบีมอ่ะบีมใส่แล้วก็เหมือนใส่อันนี้ไว้ตลอดนะคะคือบีมจะหาอะไรยัดดันทรงน้องตลอดเวลาเพื่อที่ให้น้องเป็นทรงเพราะบีมไม่ชอบกระเป๋าที่มันแบบว่าบีๆแล้วก็แบบเสียทรง อันนี้นะคะก็คือเนี่ยสายเขาก็สามารถปรับได้เหมือนกันทุกคนใครจะ cross body หรือว่าจะมาสะพายข้างก็ได้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะส่วนข้างในเนี่ยอย่างที่บิมบอกไปพอกระเป๋าเขาไม่มีช่องข้างในใช่ปะบิมก็ต้องมาใช้ที่เป็นแบบนี้นะคะแต่อันนี้ความเก๋อีกอย่างหนึ่งอ้อลืมบอกว่าอันเนี้ยความหนา 2 mm เหมือนกันนะคะก็คือจะช่วยดันทรงกระเป๋าใบนี้ให้เราได้มากขึ้นส่วนสีเนี่ยก็คือบิมเลือกสีให้มัน match กับกระเป๋าเลยนะคะเวลาเปิดกระเป๋าออกมาเนี่ยจะได้ไม่ดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยข้างในคืออะไรอะไรอย่างงี้มันจะได้เนียนไปกับกระเป๋าเลยแต่ว่าแบบที่บีมเลือกมาในของอันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบที่ข้างในอ่ะมีช่องเล็กเยอะมากๆให้ดูคือมีตรงนี้1 2แล้วก็ใส่ข้างๆได้อีกนะคะมีตรงนี้ด้วยมีกิ๊บดำยางมัดผมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่หายเข้าไปในกระเป๋านะคะทุกคน get feel ป่ะเวลาเรามีกระเป๋าแล้วมันเป็นแบบกระเป๋าใหญ่ช่องเดียวเนี่ยแล้วเราใส่ของจุกจิกเข้าไปแล้วเราต้องคุยคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คือหาไม่เจอก็คือเสียเวลามากนะคะแต่ว่าตั้งแต่ใช้เจ้าน้องจัดระเบียบกระเป๋านะคะก็คือไม่มีปัญหานั้นอีกแล้วทุกคนคือมันดีจริงๆนะคะอันเนี้ยคือรู้สึกว่าจำเป็นมากๆแล้วก็อยากแนะนำจริงๆส่วนราคาของที่จัดระเบียบกระเป๋าพวกนี้นะคะจากแบรนด์ sorganize นะคะก็คือเริ่มต้นที่ราคา800 บาทสำหรับกระเป๋าใบใหญ่นะจนไปถึงประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะก็คือสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักไปถามรายละเอียดจากทางร้านได้ก่อนเลยนะอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปนะคะบิมจะมาแจกโปรโมชั่นด้วยสำหรับใครที่สนใจที่จัดระเบียบกระเป๋าจาก sorganize นะคะคือสามารถใช้โค้ด beam20 นะคะจะได้รับไปเลย 20% เย้ทุกคนคือมันคุ้มมากๆนะคะใครที่แบบว่าผ่านมาดูช่องบีมนะคะแล้วก็สนใจเนี่ยสามารถไปแจ้งโค้ดกับทางร้านไปเลยนะคะก็คือลดไปเลยทุกคน20คือจะไม่รวมกับรุ่นที่จะต้อง customize หรือว่าต้องออกแบบใหม่หรือว่าวัดไซส์ใหม่นะคะแต่จริงๆแล้วรุ่นที่เขามีอยู่แล้วก็คือมี200กว่าแบบซึ่งมันเยอะมากๆนะคะพวกกระเป๋าที่เป็นที่นิยมหรือคนใช้เยอะๆเนี่ยก็คือมีแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บิมก็มาเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมที่บิมชอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ตามมานะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะใครอยากดูคอนเทนต์อะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ข้างใต้มาพูดคุยกันได้เลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย